I can't live without you and all your precious love. Putting my life on the line for this and thinking I'll be fine. Your love's not enough and it's driving me so mad. How to fill the missing pieces? Tell me, what do I try? So fatal, so fatal, so fatal, this love. So faithful, so faithful, it's fate you and I can break it, escape it, escape it, this life. Watch me now as I become yours, fatally my lover.
ワンピースバウンティーラッシュ。
ใครที่กำลังมองหาพื้นที่ในการซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี เกมวันพีช Bounty Rush มาที่นี่เลยครับผมกลุ่มแอดเอกใจเกเรนะผมมีสมาชิกถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนนะฮะต้องการซื้อขาย ไอ ดี หรือ ไอ ดี ดองเพชรนะผมไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS หรือ Android สามารถติดต่อไปที่แอดมินเอกพัฒน์จูจิตได้เลยรับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้น เอาแล้วครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chinli Redcard นะครับผมก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Shanks ไปค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วนะครับผมเรามาคั่นเวลาตัดเรื่องกันก่อนละกันนะผมกับ gameplay ของชายผู้นี้นะผมชายผู้ไม่เกรงกลัวต่อพระเจ้านะผมชายผู้สามารถหยุดยั้งราชาโจรสลัดได้นะผมวงเล็บว่าบ้างนะฮะในยุคที่สมัยราชาโจรสลัดยังรุ่งเรืองอยู่นะผมแล้วก็ชายผู้สามารถต่อกรกับหนึ่งในสี่จักรพรรดิได้อย่างไม่ยากเย็นนะผมอัศวินนภากันโฟนั่นเองนะฮะก็บอกเลยว่าความสามารถของกันโฟจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่อเคาน์เตอร์ Shanks แต่อย่างใดนะผมแต่ว่านะผม damage ของตัวละครสีดำเนี่ยที่ทำต่อสีขาวเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะฮะก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้สามารถงัด Shanks ได้เฉยเลยนะผมทั้งที่ไม่ได้มี trait อะไรในการแก้ทาง Shanks แม้แต่นิดเดียวเลยนะผมก็แค่ทำ damage ต่อ Shanks เนี่ยเพราะสีชนะทางได้แรงขึ้นเท่านั้นเองนะผมเพราะฉะนั้นนะผมถ้าเกิดว่าเคาน์เตอร์โดน Shanks เนี่ยบอกเลยว่า Shanks เนี่ยร้องไห้แน่นอนนะผมเพราะโดนตัดแม่เลือดแบบหายไปเยอะมากๆเลยนะผมผมเคยโดนไปทีนึงนะผมเลือดเหลือหนึ่งเลยนะผมแทบจะไม่เหลือเลือดให้เล่นเลยนะฮะต้องตายเกิดใหม่เท่านั้นนะผมนี่แหละฮะความน่ากลัวของสีดำต่อสีขาวผมก็คือ damage มันแรงแต่ไม่มีเหตุผลนั่นเองนะผมแบบไม่มีคำอธิบายใดๆนะฮะนอกจาก skill เนี่ยแรงยังไม่พอนะผม cooldown ยังไวอีกด้วยนะผมทั้งสอง skill เลยนะไม่ว่าจะเป็น skill ที่หนึ่งนะผมที่เป็น skill แทงนะฮะ cooldown ก็แค่สิบสามวิเองนะผมส่วนทางด้านของ skill ที่สองที่เป็น skill counter เนี่ยมันมี trait ของการเร่ง cooldown อยู่นะผมก็ทำให้ cooldown เนี่ยไวขึ้นแบบมากๆเลยนะฮะก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าตีเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ระวังเนี่ยอาจจะโดนเคาน์เตอร์แตกได้เลยนะผมสำหรับคนที่เล่น Shanks ขาวทั้งหลายนะฮะส่วนเรื่องของข้อเสียเลยนะผมก็คือว่าตัวละคร movement มันค่อนข้างที่จะช้ามากๆนะผมแล้วก็กันธงได้ทีละธงเท่านั้นเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเคาน์เตอร์ไม่แม่นเนี่ยอาจจะมีปัญหาพอสมควรนะผมเพราะว่าไม่สามารถที่จะทำ damage กับตัวละครต่างๆได้นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเราเจอกับเจอร์ดำเนี่ยเราขัดเขาได้อยู่ครับผมแต่ว่าไม่สามารถเก็บ score kill ได้นั่นเองนะผมอันนี้อาจจะเป็นปัญหานะฮะ ทำได้แค่สร้างความรำคาญเท่านั้นเองนะผมถ้าเกิดว่าเขาไม่ตีติดเคาน์เตอร์เราเนี่ยเขาก็แทบจะไม่ค่อยเป็นอะไรเท่าไหร่กับตัวละครตัวนี้เลยนะผมเพราะฉะนั้นนะผมถ้าเกิดว่าเจอโรเจอร์ดำเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาหลักๆอยู่นะผมถ้าเกิดว่าเจอคนเล่นช่ำๆนะฮะโอเคครับผมนั่นก็เป็นภาพรวมของตัวละครตัวนี้แล้วกันนะผมซึ่ง gameplay ครั้งนี้นะผมก็ได้มาจากคุณ ICY four E นั่นเองนะผมซึ่งเขามีกันโฟบูตตันเลยนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะผมว่าตัวละครเทพเจ้ากันโฟเนี่ยจะสามารถรับมือกับราชาแล้วก็สี่จักรพรรดิได้จริงหรือเปล่านะผมถ้าพร้อมแล้วเข้าไปดูกันในคลิปเลยครับ
攻撃開始。
空の。
そんなに怖いか、新時代が。
เอาละครับผมมาเจอกับเกมแรกนะผมกับตัวละครกันโฟนะผมที่เล่นโดยคุณไอโฟอีนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันนะผมว่าตัวละครกันโฟเนี่ยจะสามารถรับมือกับ Shanks ได้ดีแค่ไหนนะครับผมแต่จากที่ผมลองคุยกับคุณไอซ์มาเนี่ยคุณไอซ์ก็บอกว่าตัวละครมันไม่ได้เล่นง่ายเลยนะผมต่อให้มันจะรับมือกับ Shanks ได้ก็ตามนะฮะแต่ว่านะผมตัวอื่นก็ยังสามารถทำอะไรมันได้อยู่ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวโรเจอร์วิ่งก็ตามหรือโรเจอร์หมัดเองก็ตามนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อน support ไม่ดีเนี่ยบอกเลยว่าการโฟก็เหนื่อยนะเนี่ยโรเจอร์มานะผมเนี่ยเราสู้เขาได้แค่นี้แหละครับผมก็คือขัดเขานั่นเองนะผมแต่ damage เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้านะผมเนื่องจากว่าสีเราคือสีดำเหมือนกันนะผมน้องงูมาโอ้โหแล้วเป็นหินด้วยนะฮะโอ้โหน้องงูยังลงมาป่วนด้วยนะแต่ว่าฝั่งเราก็มีน้องงูมาช่วยเหมือนกันนะผมเอาแล้วบินบินกันใหญ่เลยคราวนี้เออแล้วเราก็โยกธงช้าด้วยนะผมตัวละครกันโฟเนี่ยถ้าสมมติว่าเราแช่ธงไหนนะผมก็ต้องอยู่ธงนั้นยาวๆนะผมโรเจอร์มาก็ดักรอเลยนะผมฟาดหัวไปสองทีแต่เขา dodge ได้แล้วก็คุณไอ้บอกอย่าเข้ามาแล้วมันไปเลยครับผมมันไม่รอคุณไอ้แล้วฮะโอ้โห ต่างห้ามญาติก็ไม่อยู่แล้วอะแทง สวย เขาเกือบตายแล้วฮะน่าจะโดน damage จากน้องงูแล้วก็ damage จากของคุณไอซ์นะผมแล้วก็งัดกับโรเจอร์ผมว่าน่าจะไหวแหละเลือดเหลืออยู่แค่นี้เองนะผม skill ดึงมาพอดีจะทำยังไงต่อครับผมแล้วคุณไอซ์รอไงรอจังหวะไงโรเจอร์มัน bug ล้มนะผมลุกขึ้นมายังแล้วก็แทงโอ้โหอย่างสวยนะผมแหกเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือทีมเรายังคงตามอยู่นะผมมาดูกันว่าจะพลิกสถานการณ์ยังไงนะผมแล้วคนที่ลงมาเป็น Shanks ว่าปางห้ามญาติไปก่อนหนึ่งทีโอ้โหไม่เข้านะผมมันก็ไม่โดนเพราะมันเป็นอมตะนะครับผมโอ้แล้วแทงรอบนี้เข้านะฮะเข้าแบบจุกๆนะผมการตายเด้งเลยนะผมเอา dodge ได้อีกนะผมแล้วก็เคาะโอ้โหอย่างนี้เลย แค่นี้เลยตีโดนสองทีคือ Shanks แตกเลยโอ้โหต้องบอกเลยนะผมว่าคนที่เล่น Shanks ก็ต้องระวังกันโฟดีๆนะผมไม่ใช่ว่าประมาทนะฮะผมเคยประมาทมาแล้วนะผม skill สอง skill นี่มันแรงมากๆเลยนะผมคือมันแรงต่อสีขาวแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆนะผมโอ้ยแล้วโอเด้งใกล้ตายโอ้โหเขี่ยเขี่ยออกไปเขี่ยโอเด้งออกไปโอ้โหเกลียดความแบบค่อยๆเขี่ยแล้วล่วงด้วยนะประเด็น <laughs> แล้วเหมือนว่าทีมเราจะได้เปรียบนะผมเพราะดึงคืนกลับมาได้หนึ่งธงนะฮะแล้วธงนี้จะได้ไหมแต่เป็นโรเจอร์ดำขึ้นมาเพราะฉะนั้นเอา dodge ได้ด้วยว่ะอย่างสวยแล้วก็ปางห้ามญาติแต่เขาเอามาตะมาแล้วผมก็เลยไม่มี damage เกิดขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วโรเจอร์เขียวก็มาดำก็มาแล้วแทงโอ้ยแตกเลยไม่ก็ damage เอาเรื่องจัดเพราะติด boost นะผมแล้วเหลือโรเจอร์หมัดนะผมคุณไอ้บอกว่าอย่าเข้ามาเอาเกิดใหม่เลยนะผมยังไม่ทันได้เข้าเลยนะฮะแตกนะผมโดนมาจะลังกันสักก่อนนะผมโอ้โหแล้วโซนยาวๆเลยแบบนี้นะผมกันยาวๆครับผมมีเพื่อนคอยช่วยแบบนี้คือสบายจัดนะฮะแล้วโรเจอร์วิ่งลงไปทงบ้านเราหรือเปล่านะผมคุณไอ้ลงไปช่วยนะฮะ โดดตามไปอย่างติดๆแล้วโรเจอร์มันวิ่งอยู่แต่โดนน้องงูขัดก่อนนะฮะแล้วยืนรอซ้อนเลยไงโอ้โหโรเจอร์ไม่น่าได้ธงเนี้ยบอกเลยปาดโดนคุณไอ้หนึ่งทีแต่ว่าอุ้ยโดนเคาะด้วยว่ะเฮ้ยแอบอันตรายแอบอันตรายแต่ว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะผมก็คือยังรับ damage ได้อยู่นะฮะขนาดเขามี buff แล้วนะนะแล้วคุณไอ้ก็พุ่งทะลวงสาสวัสดโอ้โหโรเจอร์กระเด็นออกไปนอกธงเลยนะผมก็คิดว่าน่าจะจบไปเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหมีการกดปางห้ามญาติตอนจบด้วยนะผมโอ้โหอย่างเอาเลยนะผมกันโฟตัวนี้นะฮะ
攻撃開始。
空の
攻撃開始。
そんなに怖いか、新時代が。
มาอยู่กับกันโฟเกมที่สองกันบ้างนะผมกับด่านอาณาจักรดรัมนะผมมาดูว่าคุณไอซ์จะไปที่ธงไหนก่อนนะดูจากทรงแล้วน่าจะธง B ก่อนนะผมเพราะว่าน้องงูเขาจะได้บินเข้าธงกลางหรือธง B ได้เลยนะผมแต่ตรงกลางฝั่งเราเนี่ยไม่มีคนดึงธงกลางให้นะผมเพราะว่ารุจิไปบุกธงหน้าบ้านนะฮะก็ต้องอาศัยนิกะเอานะผมนิกะจะได้ธงกลางหรือเปล่านะผมอุ้ยเหมือน Shanks จะลงไปข้างล่างนะฮะน้องงูเจอ Shanks น่าจะไม่ไหวต้องให้กันโฟเล่นเองละมั้งผมว่านะนี่ไงแล้วเขาคุยกันไงโอ้โหสบายนะผมมากับทีมนะผมทิมทะลวงข้ามสหัสวัตรโอ้โหเขา dodge ได้ว่ะแล้วปักตะไคร้สวนมาแต่ไม่มี damage นะผมไม่เข้ายังไงเราโอ้ยแต่ว่า skill หนึ่งเข้าอยู่นะครับผมโดนตัดเลือดผมว่าอาจจะลำบากอยู่ในกันโฟไม่ใช่ว่าจะกันได้อย่างเดียวนะฮะแล้วก็ทิมทะลวงข้ามสหัสวัตรโอ้โหสอง skill เกือบแหก Shanks เด็กจิ๋วเดียวแล้วผมจะไม่รอดแล้วนะน่จะไหวหรือเปล่า Shanks กันโฟแทงโอ้โหตีโคตรแรงเลย damage เอามาจากไหนก็ไม่รู้ตั้งเยอะแยะนะเนี่ยแล้วหนีเลยครับผม Shanks ถึงก็ต้องหนีเลยนะฮะเพราะว่าไม่ไหวจริงๆโรเจอร์มาโอ้โหปางห้ามญาติไม่ทันนะผมนิดเดียวเองนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปาดลมปาดลมคมกิบโรเจอร์ตัวนี้โอ้โหถ้ามีเด้งเลือดน่าจะสู้น่าจะไหวอยู่นะแต่ว่าเลือดใกล้หมดแล้วก็ทิ่มทะลวงข้ามสหัสวัตรเอ้าไม่โดนเหรอเขา dodge ได้เฉยเลยนะผมโอ้โหแล้วตีธรรมดาไม่เข้าเลยนะผม cooldown skill หนึ่งมาไม่ทันยังไงล่ะเอาแต่ว่าได้อยู่เขาเสียตายเกิดแล้วก็ตั้งเคาน์เตอร์รอครับผมเขาไม่ตีก็เอาเคาน์เตอร์ auto ไงเรา damage ยังพอมีที่จะเก็บโรเจอร์ได้นั่นเองนะโอ้โหเอาอย่างเรื่องว่ะโอ้โหกันโฟยืน chill เลยนะผมอัศวินล่องนภาเราตัวนี้นะฮะไม่มีไม่มีใครมาบุกแล้วนะผม Shanks ถึงก็ต้องวิ่งหนีอะเมื่อกี้สู้ไม่ได้แล้วไม่ไหวแล้วโว้ยทิ้งเลยแล้วกันให้โรเจอร์มาเล่นนะฮะแต่โรเจอร์จะเสียท่าซะก่อนนะผมเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะถ้าสีขาวเจอกันโฟเนี่ยอย่าประมาทนะผม damage เขาแรงจริงนะฮะแล้วเจอ Shanks อีกรอบนึงมาดูว่าจะไหวไหมแล้วดีดกลับโอ้โหเลือดเรือจิ๋วเดียวทีเดียวลงไปวิ่งมาใหม่โอ้ my god Shanks เป็นผมวันนี้ผมกำหมัดแล้วนะเจอแบบนี้นะผมโดนดัดไม่เลือดไม่พอนะผมยังต้องไปวิ่งมาใหม่อีกนะผมแล้วโรเจอร์โดนดีดออกโอเคสวยมากครับผมโอ้โหทำงานกันเป็นทีมเวิร์กว่ะอย่างเอาเฮ้ยเขาติด boost ฟางห้ามญาติมาก่อนแล้วเขาตีไหมไม่ตีมันมัน chill มันมันใจเย็นเกินไป ต้องทิ่มทะลวงข้ามสหัสวัตรโดนไหมเนี่ยไม่โดนได้ยังไงวะน่ะระยะมันไม่โดนเฉยเลยอุ้ยเหมือนรุจิจะมานะผมเตะคนไอ้ล่วงลงมาธงสองเลยนะฮะก็เดี๋ยวนะธงหน้าบ้านเป็น Shanks อีกแล้วเหรอคุณไอเห็นอย่างนั้นไม่รอช้าครับแทงไปเลยโอ้โหแล้วสุดปลาย skill คนดีเนี่ยเป๊ะเป๊ะนะผมอะไรกันครับเนี่ย กะระยะดีเกินโอ้โหน่าจะเล่นจนช่ำแล้วไงจำระยะ skill ได้นะฮะ Shanks ก็ Shanks เหอะบอกเลยเจอกันโฟเข้าไปก็คือร้องเหมือนกันอะ damage มันแรงจริงฮะกันโฟเนี่ยแต่ว่าตีโรเจอร์อาจจะไม่ค่อยเข้านะผมแต่ Shanks เนี่ยไหวชิวนะผมผมว่าไหวชิว Shanks เจอกันโฟเนี่ยห้ามประมาทเด็ดขาดนะผมไม่งั้นตัวตัวแตกได้นะฮะโอ้โหแล้วท้ายเกมแล้วผมเหลือแค่สิบห้าวิสุดท้ายแต่ว่าโดนดึงคืนจะพลิกได้หรือเปล่าชิปแล้วไงทันไหมมีคนดึงธงหน้าบ้านอยู่นะผมแล้วคุณไอวิ่งไปดึงช่วยเลยนะผมแล้วก็มาเฝ้าธงเลยฮะก็คิดว่าน่าจะไม่น่าจะพลิกโผแล้วนะผมเราก็ตั้งปางห้ามญาติรอแล้วผมก็จบไปเป็นที่ร้อยผมสับเกมที่สองนะผมโอ้โหอย่างเอาวะ
我が輩空の騎士。
มาอยู่กับเกมสุดท้ายนะผมกับด่านโอเนชิมะนะผมคุณไอวิ่งเข้าธงกลางหน้าตั้งเลยนะผมพร้อมกับเจอ Shanks เวลร้อยด้วยนะผมแล้วดอทมาหนึ่งทีสวยงามตั้งปังห้ามญาติรอแล้วดีดกลับเวลร้อยก็เวลร้อยเหลือเลือดอยู่แค่นั้นนะผมเป็นผมไปตายแล้วเกิดใหม่แล้วนะฮะมันไม่ไหวนะผมแทงปากตะไคร้มาก็ไม่เข้าหรอกแล้ว Shanks เหลือแค่นั้นจะทำอะไรต่อนะผมปากโอ้โหเดินหนีไปก่อนนะผมไม่งั้นนะแหกไปแล้วนะถ้าไม่หนีแตกจริงๆนะผม Shanks แล้วกลับมาแต่ไม่มีฮาคิด้วยจะทำอะไรต่อมามามามอบหรือเปล่าอันนี้น่าจะมามอบหรือเปล่านะผมวิ่งเขาใส่แบบนี้นะอย่าไม่มีฮาคิอุ้ยโอ้โหโดโรเจอร์ดำป่านะแล้ว Shanks จับธงแต่ว่าโดนทิ่มทะลวงข้ามศาสวัตโอ้โหหายฮะแต่ว่าโรเจอร์ดำเนี่ยก็คือยังเป็นปัญหาอยู่ดีนะผมไม่สามารถที่จะกันธงได้ถ้าไม่มี skill นะผมอันนี้ก็แอบลำบากนะผมถ้ากันโฟมไม่สามารถกันโรเจอร์ดำได้แบบขาดลอยนะแต่ว่าก็ถือว่าพอขัดแข้งขัดขาได้บ้างนะผมก็คือขัดให้เขาเนี่ยจับธงต่อเนื่องไม่ได้นั่นเองนะผมแต่ว่าเก็บ score kill เลยเนี่ยอาจจะ damage ไม่เพียงพอนะผมเฮ้ยโอ้โหมีคนมาโดดเหยียบว่ะแล้วติด boost แบบนี้ฮะมี skill ครบก็แทงอุ้ยโดนโอ้โหโดน stun ได้ยังไงโดน stun ระเบิดใส่ก่อนนะผมแล้วโรเจอร์วิ่งชิวเลยติดสถานะกอยขวดไว้นะผมเฮ้ยแล้วเรือคุกกิวมาช่วยฝั่งคุณไอซ์นะผมแล้วก็ซิ่มทะลวงข้ามศาสวัตโอ้โห damage ไม่เข้านะถ้าเป็นใช้ในครึ่งหลอดแล้วเนี่ย บอกเลยว่า damage มันต่างกันแบบลิบลับเลยนะผมกับสีขาวกับสีดำเจอสีดำนะฮะ เคาน์เตอร์เนี่ยต่อให้ไม่ติดก็ยังมี knockback อยู่นะผมอันนี้ก็คือถือว่าเป็นข้อดีนะผม แล้วก็ทิ่มทะลวงโอ้โหขัดได้นะผมเนี่ยเห็นไหมมันมีความน่ารำคาญนะผมแต่ว่ามันมันไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาได้แบบถาวรเนี่ยฮะก็คือมันไม่สามารถฆ่าโรเจอร์ได้นั่นเองนะฮะแค่แค่ขัดแข้งขัดขานะผมหน้าสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะเอาธงเนี่ยผมมันก็ต้องเสียธงอยู่ดีนะผมเนี่ยแทงเข้าไปเรื่อยๆโอ้โหอย่างเอาแต่ว่า damage ไม่เข้าเลยนะนอกจากว่าตัวละครโรเจอร์เนี่ยมันจะรำคาญเราแล้วมาตีเคาน์เตอร์นะผมอันนี้อาจจะฆ่าได้บ้างนะแต่ว่าดูจากท่าทางแล้วเนี่ยโรเจอร์เขาไม่สนอยู่แล้วไงเขาดึงธงไม่สนคนยืนไงไม่เหมือน Shanks นะผมถ้าเป็น Shanks เนี่ยอาจจะต้องตีเรานะผมเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะติดเคาน์เตอร์ได้มากกว่านะฮะโอ้โหแล้วเสียธงกลางด้วยนะผมแล้วโดนสั่นจากหนวดขาวมาอีกนะฮะอาจจะโดนขัดแบบจังหวะพอดีเป๊ะขนาดนี้นะผมโอเคนิกะยังกันได้อยู่นะผมถึงธงกลางแต่ว่าน้องงูเข้ามาแบบนี้โอ้ต้องหนีแล้วคุณไอซ์จังหวัดกับน้องงูน่าจะยากอยู่ปางห้ามญาติยิงไปหนึ่งทีไม่เข้าเลยนะฮะไม่ใช่พวกสายวิ่งไงคือเจอสายโล่ด้วยกันเองก็คือเหนื่อยอยู่นะผมน้องงูมันก็อึดพอสมควรนะผมอุ้ยไม่เป็นไรอยู่ในธงไม่ติดสถานะนะผมโรเจอร์โดนขัดออกไปครับผมเหลือเวลาแค่สามสิบกว่าวิเท่านั้นเองฮะต้องกระจายแล้วก็เอาธงให้ได้แล้วนะผมแล้วโรเจอร์มันดึงหน้าตั้งเลยไงเราโอ้โหไอ้พวกนี้มันดึงธงไม่สมควรยืนมันก็ทำตัวน่าเกลียดเกินไปนะผมคือต้องต้องหยุดให้ได้ครับผมแล้วดีดอีนี่เคาน์เตอร์ไม่สำเร็จแต่ว่ายังโดน damage อยู่นะฮะโอเค กันตายได้ไปหนึ่งทีทิ่มทะลวงข้ามศาสวัตออกไปอีกทีหนึ่งนะผมยังยังอยู่อีกมันยังอยู่โคตรจะเอาอ่ะไอตัวนี้มันไม่ยอมจริงๆเอาแล้วแตกเลยนะผมเพราะติด boost damage เลยมีนะผมแต่ว่าธงสองบ้านเรานะผมคุณไอไปกันทันโอ้โหกันไม่ทันนะผมโรเจอร์มันดึงได้ก่อนนะฮะเสียดายนะผมอีกนิดเดียวไม่งั้นนี่คือชนะเลยนะผมพลิกเกมมาได้นะฮะแต่ว่าโดนเขาพลิกกลับนั่นเองนะผมก็จบไปที่เราของตัวละครกันโฟนะผมก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปสามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน จง subscribe